I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Ford มานำเสนอใหม่ 1 คันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายเลยก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ Bi-Turbo นะฮะเกียร์ 10 speed นะครับ มีล้อมาให้ด้วยนะครับ มีโช้ค Profender นะครับ ล้อเป็น Full M ขอบ 20 นะครับ ยาง Toyo Open Country นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ยางเป็นปี 24 ยางใหม่มาก รถคันนี้นะครับ พร้อมใช้มาก วิ่งแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับ ภายนอกโดยรวมโอเคมากๆนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ชุดแต่งเป็นของ Victor นะครับ ไม่ใช่ KR หรือว่า Sligo ของ Victor นะครับ เป็น Victor ผลิตนะครับ ไม่ใช่ KR โอเคนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีไอเซนเซอร์รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Bi-Turbo นะฮะเครื่อง 2.0 เกียร์ 10 speed ตัวนี้นะ ประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งดีมาก ๆ เลยนะครับ โช้คเป็นของ Profender ตัวท็อปนะ มี sub tank ด้วยนะ ปรับนุ่ม ปรับหนืด ปรับนุ่ม ปรับหนืดได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะ ข้อดีของ Ford ก็ใช้มือสัมผัสเบาๆ ก็จะพับเลยนะครับ พับได้สบายมาก เราไม่ต้องไปเอนอะไรให้มันเหนื่อย น็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะฮะ ซอกเซิกเดิมหมดเลยนะครับ โช้ค ยาง ล้อนะครับ เจ้าของบอกว่าใส่มา 200,000 กว่าบาทเลยนะครับก็คันนี้ให้ฟรีไปเลยนะครับ ราคา 899,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถปี 22 นะ ปี 22 จดปี 22 เลย โอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับน็อต4ตัวไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะครับน็อตแก้มไม่มีรอยถอด ไม่มีขยับเช่นกันนะครับ ทุกอย่างจะเดิมๆนะฮะห้องเครื่องเดิมๆฝาโปรงเดิมๆทุกอย่างจะเรียบร้อยมากนะครับ สวยใสเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้เลยนะฮะข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะฮะอันนี้ฮะเรียกไมล์ 85,000 โลเท่านั้นนะครับ ก็ภายในก็สวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยเบามากนะฮะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบามากเลยแล้วเกียร์นี่เราจะเลือกได้เลยนะครับว่า ถนนจะเป็นยังไงนะฮะเราก็เลือกเลยเลือกหมวดเลยนะครับ ว่าขรุขระมากน้อยไหมหรือว่าทางลาดชัน หรือว่าทางคดเอียงยังไงนะฮะเราเลือกเอาเลยนะครับ เกียร์จะมีบวกลบนะครับ เวลาเราจะเร่งแซงเราก็ลบ เวลาเราก็กดบวกเข้าไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีสลูปด้วยนะ สลูปแล้วก็แอร์แบ็กรอบคัน มาดูเบาะหลังกันบ้างนะจ๊ะเบาะหลังกว้างมากนุ่มมากนะครับ แล้วก็มีปรับแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกแท่นชาร์จแท่นเชิญตรงนี้หมดเลยนะครับ เบาะหลังนุ่มๆเลยนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะครับ ซื้อมาสภาพนี้เลยนะ แค่ล้างลงไวซี่อย่างเดียวสำหรับคันนี้สภาพดีมากนะครับ ใครอยากได้คันนี้หรือว่าใครอยากดูตัวจริง ลองมาดูได้เลยนะครับผมอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะฮะถ้ามาไม่ถูกก็สแกน QR code ขึ้นตรงนี้นะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ รับซื้อรับ turn ด้วยนะฮะใครมีคันเก่าผมรับ turn ด้วยนะฮะรับซื้อรับ turn ที่เดียวจบเลย168 CARS มีแต่รถสวยๆนี่ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ เครื่องดีมากนะ 899,000 บาท ลูกค้าดีประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ ใครหาอยู่ลองมาดูคันนี้ ตัวถังสวยเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่าง จบด้วยคันนี้เลย
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
เต็นท์168ค่ะ มีแต่รถสวยๆ มีรถให้เลือกมากกว่า 70 คัน เต็นท์ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทอง อยู่ตลาดธนบัตรชัย 3 ทางเข้าประตู 5 จัดไฟแนนซ์ง่าย ผ่านไว รับประกันรถทุกคัน ไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำ สนใจติดต่อเบอร์โทร 081 753 7356 หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
Damn, son, where'd you find this?